ที่นี่แหละว่านี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุยไล่เรื่องนะ
ค่ะ
อ่าเรื่องงานจักปลาไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องก็คืองานเตรียมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินั่นเองนะครับและว่าจังหวัดสุราษฎร์เขามีการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีเกมและก็รวมถึงกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่แปดตาปีเกมฮอกกาวด้วยนะครับ ไปกันที่ห้องประชุมเมืองคนดีชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีรุสุภาวิบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีการมอบหมายให้ได้บรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีเกมและก็กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่แปดตาปีเกมหกเก้าพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ
ค่ะโดยที่ประชุมก็ได้รวมกันพิจารณากำหนดการการแข่งขันพิจารณามาสคอตสัญลักษณ์แล้วก็สโลแกนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติพร้อมทั้งประกาศชนิดกีฬาในการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีเกมและกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่แปดตาปีเกมหกเก้าก็จะแข่งกันในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งนี้ในการประชุมก็นับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการเตรียมความพร้อมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาอาวุโสแห่งชาติด้วยค่ะ